สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Scope นะครับ by NEX Studio นะครับอยู่วันนี้ครับอยู่กับผมเหมือนเดิมฮะมัชฉาฮะคลิปนี้นะฮะเราก็ยังอยู่กับประวัติของนักกีฬาบาสนะฮะจาก NBA ไม่ว่าจะเป็นทั้งในรุ่นตำนานหรือว่าในรุ่นที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ตามนะฮะก็ EP นี้ฮะก็จะพูดถึง Vince Carter ฮะ Half Man Half Amazing นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับผม Vince Carter นะครับผมเกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคมนะครับ ปี 1977 นะฮะ ที่เดโคนาบีชฟลอริดานะฮะ เริ่มต้น turn pro เนี่ยกับ NBA เนี่ยในช่วงปี 1998 ให้กับโทรอนโตแรปเตอร์แล้วก็อยู่กับโทรอนโตแรปเตอร์มา 6 ปีฮะ หลังจากที่ย้ายออกจากโทรอนโตแรปเตอร์เนี่ยก็ไปอยู่กับทีมต่างๆ มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นนิวเจอร์ซีย์เน็ตนะฮะออร์แลนโดเมจิกฟินิกซ์ซันนะฮะดัลลัสมาเวริก เมมฟิสกริซลี่ฮะในปี 2017 เนี่ยก็ย้ายมาอยู่กับทีมโทรอนโตคิงนะฮะ แล้วก็เป็นการเล่นก่อนที่จะ retire กับทีมของแอตแลนตาฮอคนะฮะในช่วงปี 2020 ที่ผ่านมาฮะ ก็ vince carter นะฮะอยู่กับ NBA จนถึงอายุ 44 ปี ก็ถือว่าเป็น นักกีฬาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในวงการ NBA มาค่อนข้างนานนะฮะ จน น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่มีอายุเยอะมากที่สุดใน NBA ก่อน retire นะน่าจะอันดับต้นๆเนี่ยน่าจะเป็นอันโตนิโอนิวจัมบานะฮะของเลเกอร์นะฮะในตอนนั้นน่าจะอายุเยอะสุดนะฮะในหนึ่งใน list เนี่ยก็จะมี vince carter เนี่ยอยู่ในนั้นด้วย ก็นะฮะช่วงชีวิตวัยเด็กของ vince carter เนี่ยก็คือเขา เป็นนักฟุตบอลด้วยในช่วงที่เขาเป็นเด็กนะ แต่ว่าเขาได้รับอุบัติเหตุ ที่ข้อเท้าทำให้เขาต้องเลิกเล่นบอลไป เขายังเคยได้รับทุนนะเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเบทูนคุมแมนด้วยนะฮะ คือเป็นทุนจากการ เป่าแซกนะฮะ คือ vince carter เนี่ยเขาถนัดในการเล่นเครื่องเป่าเครื่องทองเหลืองด้วยครับผมในช่วงที่เขายังวัยเด็กนะฮะ ส่วนมหาวิทยาลัยเนี่ย คาร์เตอร์เนี่ยได้เข้าเรียนที่ University of the North Carolina ที่แชนเดลนะฮะในเดือนสิงหาคมปี 2000 แล้วก็ได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะฮะในของแอฟริกานะขอเกียรติประวัติของคาร์เตอร์เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งรางวัลที่ได้รับมาหรือว่าการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆนะก็จะมีดังนี้เลยครับผม ปี 1999 นะครับผมได้รางวัล Rookie of the Year นะฮะพร้อมกับทีม NBA All Star 8 ปีติดต่อกันก็คือได้เล่น All Star เนี่ย8ปีติดต่อกันด้วยนะครับผมตั้งแต่ปี 2000 จนถึง 2007 แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อายุเยอะมากที่สุดตั้งแต่ปี 1999 จนถึงปี 2020 นะอย่างที่เอ่ยไปข้างต้นนะครับผม ส่วนผลงานที่น่าสนใจเนี่ยเรากันอยู่แล้วนะครับว่า vince carter เนี่ยเขามีจุดเด่นทางด้านไหนก็คือ เขา dunk เลื่องลือมากในการแข่งขันสแลมดังไม่ว่าจะเป็น ตอนที่ไปแข่งโอลิมปิกนะฮะที่กรีซนะถ้าที่จำได้ที่เขาไป dunk ข้ามหัวเซนเตอร์ชาวฝรั่งเศส ลูกนั้นนี่ก็เป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนหวือหวามาก แล้วก็มาดังอีกในช่วงที่ เล่นให้กับ ฟินิกซ์ซันด้วยที่เล่นตอนนั้นน่าจะเป็นคู่หูกับสตีฟ แนช ของ EP ก่อนที่นำเสนอไปที่ สองคนนี้เขาจะทำ alley-oop กันโหดมาก พอนี้แนชส่งก็เหมือนแบบรู้แล้วว่าคาร์เตอร์ต้องรับได้นะก็ dunk ลงไป ก็ นี่เป็นส่วนที่ทำให้คาร์เตอร์เนี่ยได้รับฉายาของ Half Man Half Amazing มาด้วย ในส่วนหนึ่งที่ได้รับฉายานี้ก็เพราะว่าชนะการแข่งขันNBA Slam Dunk ด้วยนะครับผมก็ปีนั้น dunk ได้โหดกระจายกรี๊ดกร๊าดกันน่าดูเลย แต่ละคนที่ไปดูแข่งวันนั้นก็ เราจะเห็นได้จากในคลิปนะครับว่าทุกคนแบบอ้าปากค้างไม่ว่าจะเป็นแช็คไม่ว่าจะเป็นใครหลาย ๆ คนก็ตามนะฮะ มาเข้าที่ รางวัลที่เขาได้กันมาเลยดีกว่า ก็รางวัลเหรียญทองโอลิมปิกในปี 2000 นะครับผมที่เขาได้รางวัล NBA Slam Dunk นะฮะในปี 2000 แล้วก็รางวัล NBA All Rookie นะฮะในปี 1999 นะครับผม รางวัล NBA Rookie of the Year Award ในปี 1999 รางวัลผู้ทำคะแนนมากที่สุดในฤดูกาลในปี 1999 ถึงปี 2000 นะครับผม รางวัลผู้เล่นที่ทำคะแนนมากที่สุดในเกมในปี 1999 รางวัลผู้เล่นที่ทำคะแนนมากที่สุดในเพลย์ออฟในปี 2001 รางวัลผู้ทำคะแนนมากที่สุดต่อเกมในฤดูกาลปี 2000 ถึง 2001 ครับผม รางวัลบล็อกส่วนใหญ่ในเกมเพลย์ออฟนะฮะในปี 2001 รางวัลผู้ทำคะแนนมากที่สุดในปี 1999 ถึงปี 2000 นะครับผม ต่อไปครับจะเป็นการพูดถึงประวัตินอกสนามของ Vince Carter นะครับผม ว่านอกสนามเนี่ยเขามีการทำ อะไรไปบ้าง เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง เขาสนใจด้านอื่นในด้านอะไรบ้าง นอกจากในด้านของ NBA หรือการเล่นบาสของเขานะฮะนอกสนามนะครับคาร์เตอร์เนี่ยได้เปิดร้านอาหารในชื่อของตัวเองนะฮะในปี 2010 เนี่ยแม่ของเขาเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการร้านอาหารทั้งหมดเลย พวกเขาเนี่ยขายกิจการตัวเองนะฮะในปี 2017 ได้เงินมาเนี่ยราวๆ 4.3 ล้านดอลลาร์แล้วฮะ ก็เทียบเป็นเงินปัจจุบันตอนนี้ในปี 2021 เนี่ยก็ราวๆ 4.5 ล้านดอลลาร์นะฮะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องแบรนด์รองเท้าของ Vince Carter บ้าง ตอนแรกเนี่ย Vince Carter เนี่ยมีการเซ็นสัญญารองเท้ากับพูม่าฮะ แต่สุดท้ายเนี่ย เหมือนกับว่าพอพูม่าเนี่ยออกตัวรองเท้า Vinsanity เนี่ยเหมือนจะได้รับเสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีด้วยบวกกับว่าตัวของ Vince Carter เนี่ยรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันไม่สบายเท้าของวินส์เอง เพราะว่ามันแข็งเกินไปวินส์ก็เลยแบบ ประมาณว่าเหมือนฉีกสัญญาเลยก็คือแบบไปใส่ของไนกี้ไปใส่ของแบรนด์อื่นไปทั่วเลยทีเนี้ยก็ทำให้สัญญาระหว่างตัวของวินส์กับ พูม่าเนี่ยขาดลงไปฮะหลังจากนั้นเนี่ยไนกี้ก็เข้ามาเซ็นสัญญา ทำรองเท้ากับ Vince Carter ก็ ทำให้วินส์เนี่ยปล่อยรองเท้าของตัวเองเนี่ยในนามของไนกี้เนี่ยก็คือ Nike Shox นะฮะ แล้วก็เป็น Nike Shox BB4 ตัวสุดท้ายรู้สึกว่าจะเป็น Nike Shox PE นะ น่าจะเป็น PE เป็นตัว น่าจะเป็นตัวที่ฮิตที่สุดของคาร์เตอร์มาในช่วงนั้น ก็ในช่วงปี 2000 เนี่ยก็หลังจากที่คาร์เตอร์ปล่อยรองเท้าของตัวเองออกมาราวๆ3รุ่นเนี่ยก็เสียงตอบรับค่อนข้างดี เพราะว่าตอนนั้นคาร์เตอร์ก็ได้รางวัลDunk of the Year ด้วย ในส่วนของ ESPN นะประกาศว่าคาร์เตอร์เนี่ยได้ลงนามในสัญญานะฮะหลายปีกับพวกเขาเนี่ยโดยทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ ก็คือเป็นนักวิเคราะห์ของ NBA ครับว่าเกมเนี้ยสถิติจะเป็นแนวไหน ใครจะชนะหรือว่าแผนการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงทำนองเนี้ยครับก็คร่าวๆประมาณนี้ที่ ESPN ได้เปิดเผยออกมาว่าวินเนี่ยได้เซ็นสัญญาอะไรจะต้องทำอะไรในอนาคต ชีวิตส่วนตัวของคาร์เตอร์นะครับผมก็แต่งงานกับเอเลนลักเกอร์นะฮะ ในปี 2547 นะฮะในเดือนกรกฎาคมครับผม ทั้งคู่เนี่ยหย่าร้างกันเนี่ยในช่วงปี 2549 ครับผม พวกเขามีลูกสาวเนี่ยด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 1 คนนะฮะ ก่อนที่คาร์เตอร์เนี่ย ตอนนี้นะฮะแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะผมภรรยาใหม่ของเขาเนี่ยเป็นผู้ฝึกสอนของ NASM นะฮะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยมีลูกชายกับลูกสาวด้วยกันทั้งหมด 2 คนครับผมพวกของคาร์เตอร์เนี่ยบริจาคให้กับโรงเรียนหนึ่งฮะของอเมริกา แล้วก็ได้ก่อตั้งมูลนิธินะฮะการกุศลสถานทูตแห่งความหวัง แล้วก็มูลนิธิเกี่ยวกับทหารด้วยครับ ในปี 2541 ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์เนี่ยปี 2550 ครับ ตัวของคาร์เตอร์นะครับจะหลังจากที่เขาได้บริจาคเงินและทรัพย์สินบางส่วนเนี่ยให้กับทางการกุศลแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการไปเยี่ยมโรงเรียน แล้วก็ไปเยี่ยมทีมบาสนะฮะของมหาวิทยาลัยคูเคนในฟิสเบิร์กด้วย ก็ตอนนั้นเนี่ยที่คาร์เตอร์ไปเนี่ยก็เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ยิงขึ้นในมหาวิทยาลัยนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้นักกีฬาบาสเนี่ยที่อยู่ในนั้นเนี่ยบาดเจ็บ ไปถึงประมาณ 4-5 คนนะทำให้คาร์เตอร์เนี่ยได้ไปเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัย แล้วก็ไปปลอบขวัญนักกีฬาบาสของมหาวิทยาลัยนั้น แล้วก็ได้มีการบริจาคเงินส่วนหนึ่งให้เป็นกำลังใจกับ ผู้ประสบภัยที่ได้รับเหตุอันตรายในวิทยาลัยนั้นด้วยครับผม นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆครับผมของ Vince Carter นะ Half Man Half Amazing ที่เรารู้จักกันครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ ท่านผู้ชมจะถูกใจนะครับผมก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะก็ต้องขออภัยมาไว้ตรงนี้ด้วยครับ ส่วนคนที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับ NEX Studio ด้วยครับผม ขอบคุณครับ